ของคุณแม่เกสร เดี๋ยวกันเลยครับ ลีโอนี่ก็ประเภทเล็กแต่เล็กแข็งแกร่ง จากวังหิน ส่วนทางด้านของยอดเพชรจริงก็ เติบโตแล้วก็เก่งเร็วครับจากปลาเข็งมวยซ้าย มวยสร้างของทีมงานวัฒนาจินดาศรี ของคุณแม่เกสรของคุณพ่อวัฒนา ปัญญาสุขลำแล้วก็ยอดเพชรเอกผู้เป็นพี่ ดูแล ได้ก็คุณสมควรวิเชียร เทรนเนอร์หัวหน้าเสียบเข้าไป เข้าเป็นส่วนใหญ่ ตี เหลี่ยม ยังไงเอ่ยยกแรก เคาะแล้วเหน็บแล้วเสียบเข้ามา เสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมา มันต้องอย่างนั้นมันต้องแทงหนักๆอย่างนี้ครับ นี่ชุดเล็กคุณภาพ ระดับเกรดเอของอีสานใต้ ยกแรก เอาแล้วครับหาจังหวะ เสียบเข่าครับยกแรก ขึ้นมานี่เปิดมาเข่าเลยครับ ชอบเข่ากันนะอ้าวเสียบเข้าไป เสียบไป เอา หาจังหวะเสียบมาเสียบไป นี่เอาโอ้โห คนนี้เตรียมดูเดือดไว้เลยครับ จองดูเดือดไว้เลยนี่ เดือดแน่ๆ ซ้ายเจอศอก เข้าไปเข้ามาเข้าไปเข้ามาเข้าไป เข้าไปเข้ามาเข้าไปกระตุก ดึงเหลี่ยมนี้ยอดเพชรจริงส่วนที่ลีโอพยายามจะแทงเข่าให้แม่ ดึงด้วยแขนเดียว เอาถูกคู่ เคาะเหน็บศอก แดงมีกำลังใจมาแล้วยาสองกำปั้นหนักๆ 20,000 จากปัญญาสุขลำเจ้าของสีเสื้อ ยกสองนะครับ ลีโอแทง แทงยอดเพชรก็โต โต แทง หมุนแทง ดึงแทงแทง นี่แทงโอ้แทงเป็นชุดเลยลีโอ ลีโอ คุณพี่ สมควรนี่ชอบเบียร์ลีโอเหรอใส่ชื่อนักมวยเป็นลีโอ มีลีโอมีเบียร์สิงห์ก็มีฮะคือนักมวย เอา แข่งมาเข้าไป เสียบมาเข้ามาเข้าไปเสียบไปเสียบมา เสียบไปเสียบมาเอามามีเสียบเน้นๆมีดึงกระตุก 20,000 นะยอดเพชรจริง 20,000 นะ ยอดเพชรจริงยาฉีดของพญาสุกลำลีโอแทงแทงนี่ โอ้โห อ้าวอาฉีดเพิ่มเป็น 30,000 ยอดเพชรจริง โอ้โหปัญญาสุขลำวันนี้ถอนเงินมาเป็นแสนเลยนี่ครับ ถอนเงินมาเป็นแสนเลยอาชีพ ถ้าชนะนี่ 30,000 นะทางด้านแดง เอาเสียบ เสียบเสียบมาเสียบไปเสียบมากระตุก ไม่ลงตีต่อ กระตุกไม่ลงก็ตีต่อครับเป็นชุดเลยแทงมาแทงคืนเสียบศอกมาเข้ามาเข้าไปเข้ามา นี่เอ้าเข้าไป เทียบบูมวยไทยเลขานาวิน นิวัฒน์จะประโคนสวตท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำ หัวหน้ากรรมการทางวัด สว่างพัฒนา สดๆเลยครับยกสามมาดูเลยครับ ยกสาม ฉีดเยอะ รางวัลพิเศษเดิมพันก็เยอะ เสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบคืนเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปนี่มาโอ้โห นี่ มันสุดๆเลยครับคุณผู้ชม
เอาเสียบเอา
โอ้โหสุดๆเลยครับเอาแทง แรงแรงมาเน้น วงในเข้ามามันไปไล่ตรงไหนตี โอ้โห ดึงกระตุก นี่กดที่ โอ้โห คุณภาพนี่ระดับ5 ดาวครับ มาถึงตรงนี้ยกสามเนี่ย
ครับมาถูกทางแล้ว
อย่าไปยิงเตะซ้ายลีโอเตะขวาอย่าไปยิงมาแทงเข่าซ้าย แทงเข่าซ้ายลีโอแทงเข่าขวา อย่าไปยิงแทงเข่าซ้ายลีโอแทงเข่าขวาอย่าไปยิงเข้าซ้ายเจอเข่าขวาลีโอลีโอเข่าขวาอย่าไปยิงล็อกมา กดมาแทงเข่าขวา มีห่มไว้อย่าไปจริง มียกคาไว้ก่อน เปิดได้แข้งขวาลีโอแทงเข่าขวาไปอย่าไปจริงแทงเข่าซ้ายลีโอแทงเข่าขวา มีศอกครับอย่าไปยิงเข่าซ้ายเจอศอกลีโอแทงเข่าขวามาอย่าไปยิงแทงเข่าซ้ายโอ้โห ต่างฝ่ายตอนนี้แผนขวาเจอซ้ายขวาเจอซ้าย
เอาอะไรขึ้นมาก็ไม่แน่
เอาละอย่าไปยิงเตะซ้าย
เอา
ล่ามาลีโอ
แรงขึ้นมาเอา
อย่าไปยิงแทงเข่าซ้าย นี่กดมาลีโอ อย่าไปยิงแทงเข่าซ้าย โอ้โห นี่พี่น้องยืนไม่ติดแล้วครับตอนนี้ ร้อนแล้ว เดี๋ยวแทงเข่าเดี๋ยวยิงโต้เดี๋ยวตีมาตีมาเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ตีเข่าซ้ายขึ้น โอ้ คู่ กำลังใจครับเพียบ แดงก็เพียบเงินก็เพียบ มาสู้กันบนเวทีต่อครับ เกมยังไม่จบครับยกสี่ครับยกสำคัญ เสียบเข้าไป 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 เสียบเข้ามาเด็กมา เนี่ยอย่าหมดอย่ายุบนะฮะ ยุบไม่ได้ครับ มวยเล็กๆเด็กรุ่นใหม่ ไฟใสเลยครับ ไม่มีมายา ตีโต้ ตี ตั้งขวางไว้ตีโซ่มา เตะไปเข้ามาเข้าไปเข้ามา ดันมา เข้าเข้า เข้าล้วนๆเข้าล้วนๆมาเสียบเข้ามาเสียบไปโอ้โหขวางอีก เดี๋ยวมีขวาง อย่าไปยิงเตะซ้าย แทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายเดี๋ยวเข่าซ้ายไปยิงเข่าซ้ายซ้ายเจอซ้ายขวามาหมุนมา แทงเข่า ซ้ายเจอขวาเข่าซ้ายอย่าไปยิงกดมาแทงเข่านี่สู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชเลยโอ้โห ทั้งขาทั้งแขน สุดๆแล้วมาถึงตัวนี้ ดันมาแทงเข่าโต้ด้วยเข่าตีมา ตีคืนตีมาตีคืน โอ้โห นี่ มันพยายามมันเหลือเกิน ตีโอ้โห เตะขวามา เตะขวาตีเข่าขวา ลีโอตีเข่าขวาเดี๋ยวไปจริงดันมาตีเข่าซ้ายเดี๋ยวตีเข่าขวา ไปจริงตีเข่าซ้ายแล้วคา ตีแล้วคาครับยอดเพชรจริงเตะขวาไปลีโอยอดเพชรจริงล็อกแขนลีโอแทงเข่าเดี๋ยวมีก็แทงเข่าเดี๋ยวมีศอก มีเข่ามา ยอดเพชรจริงตั้ง ยกต่อไปนี้นี่ต้องเอาให้มันสุดๆครับ ให้มันสุดๆกันไปเลยครับ เอาไปเลี้ยงลงครับลงให้สุดเลยไปเลี้ยงลงให้สุดครับให้สุดบันได ใครดีใครอยู่ครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้ ตัวนี้บรรยากาศมันสุดๆ ครับ ใครมาดูวันนี้ เป็นความโชคดีครับ อย่าลืมพรุ่งนี้มายกช่อฟ้าด้วยครับ
เดินกัน 5 ยก
พิธียกช่อฟ้าพรุ่งนี้ ตอนเช้า เราก็ต้องทำบุญให้สุด ลีโอวันนี้ยอมรับว่ามาแบบแข็งแกร่งจริงๆ ครับ ไม่มียุบเลยครับลีโอนี่ ไม่มีหมดเลยครับ เร่งได้ตลอด เกมระยะยาว ยอดเพชรจริงก็พยายามจะโต้ด้วยซ้าย ลีโอตีและตั้งขา ตีและขวาง เตะขวาไว้ลีโอ แทงเข่ามา โต้มา ตีมายอดเพชรจริง ตีด้วยซ้าย เจอซ้ายคืน ซ้ายมาซ้ายไป นี่ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ อ้าว เตะ แลกเตะ เข่า อ้าวนะครับ จบเลยครับ รอผลของคะแนนจากกรรมการครับ บุญช่วย คดีนวิไกร รับใบคะแนนก่อนครับ จะไปทางไหน ไปทางน้ำเงินนะฮะ ใน